เรามาทำการ์ดวันแม่กันนะคะ เตรียมกระดาษ แล้วก็สี แล้วก็น้องจะเตรียมดินสอด้วยก็ได้นะ กระดาษถ้าไม่มีกระดาษ A4 ใช้กระดาษสมุดได้ พับครึ่งเลย แล้วเราต้องมาเขียนว่า Happy Mother's Day
นี่คือศิลปะนะคะ แล้วก็น้องก็ตกแต่งได้เลยอ่ะมาดูกัน
มาดูกันค่ะว่าครูจะตกแต่งยังไง หน้าปกของครูเสร็จแล้วเราจะมาทำข้างในกันค่ะ ข้างในเราจะเขียนว่า I love mom mom ก็แปลว่าแม่เหมือนกัน เป็นคำย่อนะคะ มาเขียนพร้อมกันเลย มาดูว่าข้างล่าง ตกแต่งอะไรก็ได้แล้วแต่จะชอบเลย อันนี้เป็นข้างในเนาะ ตัวนี้เป็นข้างหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปให้คุณแม่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องส่งครูนะ